คนครับวันนี้เรามาเก็บผักสวนครัวที่เราปลูกกันเองไว้ในสวนมาทำกับข้าวกินกันดีกว่าครับเริ่มจากการเก็บมะเขือพวงครับมะเขือพวงกำลังอ่อนๆเลยครับมีหลายต้นมากมะเขือพวงที่ปลูกไว้ไม่ได้ใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงใดๆเลยครับเสร็จแล้วเราก็เดินเลยไปนิดนึงครับไปเก็บพริกสดครับพริกสดปลูกไว้ประมาณ 4-5 ต้นครับกำลังออกลูกดกเลยยกแปลงแล้วปลูกไว้เฉยๆครับใส่ปุ๋ยขี้วัวบ้างเป็นบางครั้งครับไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเลยครับก็ไม่ได้มีแมลงอะไรกวนมากครับ เสร็จแล้วเราก็เดินเลยเป็นนิดนึงครับเราก็จะเจอแปลงถั่วฝักยาวครับพีเอฟได้ปลูกถั่วฝักยาวไว้ครับก็เก็บถั่วฝักยาวกินทุกวันครับช่วงนี้ถั่วฝักยาวกำลังออกสวยๆเลยครับ ได้ถั่วฝักยาวแล้วเราก็เดินเลยไปที่แปลงต้นมะเขือเจ้าพระยาครับลูกกำลังอ่อนเลยเก็บไปสัก 4-5 ลูกก็พอครับเอาไปใส่แกงครับ เก็บของเยอะไปนิดนึงครับขออนุญาตนั่งชมวิวทิวเขาหน่อยครับบรรยากาศกำลังดีเลยครับตอนเย็นๆครับตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นครับ เรามาเตรียมตั้งกระทะให้ร้อนเลยครับเตรียมตัวทำกับข้าวกินกันครับ พอกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันเลยครับแล้วก็ตามด้วยน้ำพริกแกงครับ ระวังนะครับถ้าเกิดเราปล่อยไว้แรงเกินระวังน้ำพริกแกงเราจะไหม้แล้วแกงเราจะมีรสชาติขมได้นะครับผัด พริกแกงกับน้ำมันสักแป๊บหนึ่งครับก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูที่เราหั่นเตรียมไว้ครับ ผัดเนื้อหมูให้สุกครับแล้วเราก็ปรุงรสเลยครับตอนนี้ใส่เครื่องปรุงที่เราชอบครับใครชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นเลยครับ เสร็จแล้วครับเราก็ใส่ผักที่เราหั่นเตรียมไว้ครับวัตถุดิบที่เราเก็บมาทั้งหลายเราหั่นเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปได้เลยครับ ผัดกับน้ำพริกแกงนะครับให้สุกเล็กน้อยครับ พอมะเขือกับถั่วสุกแล้วเราก็เริ่มใส่พริกครับใส่พริกเสร็จแล้วก็ตามด้วยใบกะเพราครับ คนกระทะเล็กน้อยครับให้วัตถุดิบเข้ากันได้ดีครับผมพอทุกอย่างเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราก็เริ่มใส่กะทิครับ ใส่กะทิเข้าไปเพื่อเพิ่มความนัวครับรสชาติจะได้กลมกล่อมขึ้น พอใส่กะทิลงไปตามที่เราต้องการแล้วเราก็คนให้เข้ากันเล็กน้อยครับแล้วตั้งไฟให้กะทิเดือดครับหรือว่าให้กะทิแตกมันนั่นเอง เสร็จแล้วครับพอกะทิแตกมันเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานครับยกขึ้นเตรียมเสิร์ฟครับ แล้วก็รินน้ำลำไยเย็นๆครับผมนี่ตามสูตรครับน้ำลำไยหวานเจี๊ยบครับแต่ตอนนี้เป็นน้ำดองบ๊วยนะครับ ซัดน้ำดองบ๊วยเข้าไปครับ ตามด้วยนี่ครับกับข้าวที่เราทำไว้โอ้รสชาตินัวมากครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ทำประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้เพียไปแล้วครับบ๊ายบาย